ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีทุกคนนะครับเจอกับพี่กบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากทริป มหาโหดนะครับ ตอนนี้เข้ามาสู่โหมดทำงานนะครับเพื่อนๆเจ้าวันนี้พี่กบพาเพื่อนๆมาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่า หล่อเหมือนเดิมนะครับพี่กบพาชมแต่รถหล่อๆนะครับคันนี้ก็หล่อแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ ที่ เขาจะนำเสนอวันนี้พี่กบอยู่ที่ ช่างแบงค์นะครับ สี่คูณสี่ยอดแหลมสี่คูณสี่นะครับวันนี้แบงค์เขาบอกพี่กบ มีรถมานำเหนืออีกแล้วเสร็จบัดมาดใหม่ๆทิ้งซิงแล้ววันนี้เจ้าของรถอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวคุยกับแบงค์เสร็จแล้วไปคุยกับเจ้าของด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันเพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูดูรถกันเลยดีกว่าครับร้อนบอกตามตรงนะครับไปไปดูกันครับ ช่างแบงค์ยอดแหลมสี่คูณสี่
ครับต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเนื่องจากระบบเสียงมีปัญหาตอนอัดพี่กบก็ดันไม่ได้เช็คนะครับประมาทนะครับเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะครับไหนๆก็มา พากให้ฟังแล้วกันนะครับนี่ก็คือน้องเจ้าของรถนะครับเพื่อนๆพี่กบก็จะถามว่าอ่าชอบไหมครับรถทรงนี้ประมาณนี้นะครับกับการจัดทรงของช่างแบงค์ก็คือน้องเขาบอกรถเข้ามาเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับทรงแบบนี้ทรงสูงๆนะครับแล้วก็เป็นรถแหนบเอาง่ายๆก็คือรถรับรถอ่ายุคก่อนๆก็จะประมาณนี้ครับสูงประมาณนี้นะครับพอดีน้องเขาก็เบื่อรูปทรงเก่าๆนะครับก็อยากจะได้รถที่เป็นอ่าสมัยใหม่นะครับโดยการจัดทรงให้เตี้ยลงนะครับแต่ก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับกำลังดีนะครับพี่กบก็ถามว่าเป็นไงชอบไหมถูกใจไหมน้องเขาก็บอกโอเคครับพี่ชอบนะครับและที่สำคัญน้องเขาก็เป็น เอฟ ซี พี่กบด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับมาดูรายละเอียดกันว่าตัวรถจะเป็นทรงแบบไหนนะครับอ่า เสียดายเนาะไม่ได้ยินเสียงนะครับไม่เป็นไรครับพี่กบพากให้ฟังครับก็ฟังพี่กบไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วพี่กบก็ถามช่างแบงค์ว่าเออเป็นไงจัดทรงให้น้องเขายังไงช่างแบงค์ก็บอกผมตัดตามใจชอบเลยครับตามที่เจ้าของเขาชอบแล้วก็เจ้าของเขาชอบแบบนี้ช่างแบงค์เขาก็บอกผมก็จัดให้นะครับแต่ที่สำคัญก็เป็นสไตล์ของช่างแบงค์เนาะเขาก็ทำงานของเขาแบบดุยๆไปนะครับก็ถือว่า อ่าทำคนเดียวก็ได้รถประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับและที่สำคัญเจ้าของก็ happy นะครับโอเคนะครับคุยกันสัพเพเหระทั่วไปนะครับพี่กบก็สายฮาสายเฮอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นรูปทรงแบบไหนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไว้นะครับรถคันนี้น้องเขาต้องการรถที่ไม่สูงมากนะครับปกติน้องเขาวางแหนบมาแล้วนะครับเหมือนคันน้ำเงินที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับทรงประมาณนั้น ครับตอนนี้ช่างแบงค์เขาก็จัดทรงลงมานะครับให้อ่าหมอบลงมาเหมาะกับยางสามสิบเจ็ดนิ้วนะครับคันนี้พี่กบต้องบอกก่อนว่าช่างแบงค์เขาจัดทรงไม่ได้หมอบจนเกินไปนะครับก็ถือว่ารถทรงกำลัง กำลังเขาเรียกอะไรกำลังสวยแล้วก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะเที่ยวนะครับไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับก็ถือว่าเหมาะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่พี่กบดูแล้วสมส่วนนะครับและที่สำคัญน้องเขาก็แต่งมาอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆอย่างกรณีกระบะท้ายเนี่ยน้องเขาก็ตัดมาอยู่แล้วนะครับช่างแบงก์ก็กลับมาจัดเอามาจัดทรงใหม่ก็คือ มีการทำช่วงหน้าใหม่นะครับช่วงหน้าจากแหนบก็เป็นสปริงนะครับแล้วก็มีการกดลงมานะครับพอสมควรนะครับเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ มีการขึ้นรูปกันชนซึ่งน้องเจ้าของเขาก็ต้องการทรงแบบนี้นะครับช่างแบงค์เขาก็จัดให้ตามใจเจ้าของนะครับน้องก็บอกว่าอยากเปลี่ยนลุคนะครับเปลี่ยนรถที่เป็นทรง ออฟโรดเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วให้มันกลับมามี ลูกเล่นแล้วก็มีสไตล์ที่สมัยใหม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวการกันชนอย่างเงี้ยนะครับแบงค์มันก็ขึ้นงานให้นะครับโดยที่น้องเขามีรูปแบบมาให้นะครับมีการดัดแปลงบ้างนิดหน่อยก็ถือว่าลงตัวนะครับและที่สำคัญก็ คุยกับน้องน้องเขาก็ถูกใจกันชนทรงนี้นะครับเพื่อนๆติดวินหนึ่งตัวนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นทรงบลาจานะครับซึ่งก็เป็นแบบเรียวๆนะครับไม่เทอะทะเบอะบะนะครับ ช่างแบงก์ก็ทำการจัดให้นะครับกันชนนี้แบงก์ก็ขึ้นขึ้นนะเพื่อนๆแล้วก็คันนี้นะครับจากแหนบนะครับก็มาเป็นสปริงโดยที่น้องเขาชอบนะครับช่างแบงก์ก็ทำการจัดส่งให้นะครับอ่าคุยกับน้องน้องเขาเป็นยังไงน้องเขาบอกเมื่อก่อนแข็งกระด้างพี่รถสูงนะครับก็เป็นสไตล์แหนบเป็นธรรมดาครับเพื่อนๆ แล้วก็อ่าดูพี่กบบ่อยจนต้องเอามาลงนะครับแล้วก็ <laughs> นะครับมาลงเป็นแหนบเป็น arm นะครับ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ ก็คันนี้มี Air Lock นะครับ เอ อาร์ บี นะเพื่อนๆหน้าหลังนะครับน้องก็ใส่มาอยู่แล้วนะครับแบงค์มันก็จัดสีให้นะครับกดลงมานะครับติดตั้งอ่า การสะบัดนะครับทำสีอาจจะเป็นเขียวมุกนะครับแล้วก็ตัวคันชักคันส่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นเขียวมุกนะครับโดยที่ช่างแบงค์ก็จัดสีให้นะครับแบงค์บอกไม่ใช่ปัญหาพี่ต้องการอะไรขอให้บอกนะครับก็ทำตามใจลูกค้านะตามสไตล์นะครับ อ่านะครับอย่างเงี้ยกันชนนะครับก็จะเป็นงานที่แบงค์เขาขึ้นงานเองนะครับโดยที่เจ้าของก็มีแบบมาให้ดูผมต้องการส่งแบบเนี้ยนะครับแบงค์ก็ขึ้นงานให้นะครับแล้วก็ถูกใจเจ้าของนะครับ ก็เพื่อนๆก็ชมนะครับเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับวีโก้ใครที่มีวีโก้อ่าที่เป็นรถที่สูงอยากจะมาเปลี่ยนเป็นแหนบนะครับเอ้ยอยากจะมาเปลี่ยนเป็นสปริงแบบคันนี้นะครับก็สามารถที่จะ โทรสอบถามช่างแบงค์ได้นะครับ แบงค์มันก็พร้อมที่จะ จบให้เพื่อนๆนะครับแล้วแต่ลูกค้านะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับสีคันชักคันส่งสีอาร์มนะครับสีกันเซเนี่ยแบงค์มันก็จัดเป็นสีขาวมุกนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มองดูโดดเด่นแล้วก็มองดูอ่าสวยนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้โดดจนเกินไปนะครับมันก็มองดูเข้ากับช่วงล่างที่เป็นสีดำนะครับ อ่า การขึ้นงานนะครับจากที่เต้าแหนบของเก่าที่มีอยู่ก็ละทิ้งไปนะครับแล้วก็จัดเป็นสปริงนะครับ อ่า ก็พี่กบก็เฮฮานะครับถามน้องไปเรื่อยเปื่อยนู่นนี่นั่นตามภาษานะครับแล้วก็ติดตั้งวินหนึ่งตัวนะครับก็เข้าตัวลงตัวนะครับน้องเขาก็จริงๆรถน้องเขาก็ทำมาเต็มสเต็ปอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆในยุคเมื่อสมัยอ่าสิบปีขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นทรงเป็นแหนบอยู่แล้วนะครับสปริงก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับเนี่ยอย่างพี่กบถามว่าสีเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับเพราะดูแล้วมันประกายแล้วมันก็เป็นสีขาวมุกนะครับขาวมุกซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ powder หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ช่วงล่างที่พวกเพลาอะไรพวกนี้จะเป็น powder หมดนะครับ ก็ ทำเป็นสปริงยกสองนิ้วนะครับมีการกดสปริงลงมานะครับเพื่อให้รถไม่ไม่สูงจนเกินไปนะครับคันนี้มีช่วงยุบอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะครับถือว่าโอเคนะพร้อมพร้อมที่จะเอาไปเล่นได้เลยนะครับอย่างน้อยก็ยุบได้เยอะนะครับไอ้เรื่องยืดไม่ใช่ปัญหานะครับแต่เรื่องยุบยุบได้เยอะนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าลงตัวนะครับไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับอ่าสปริงนะครับทำสี powder นะครับคัดทรงคัดซีแบงค์มันก็จัดให้นะครับ โดยที่ช่างแบงค์มันก็นะครับทำคนเดียวนะเพื่อนๆนะงานชงงานเชื่อมพี่ว่าถือว่าโอเคนะครับประสบการณ์ของแบงค์มันมีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับดูเป็นแนวทางนะครับอ่า ก็เป็นอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับที่ช่างแบงค์เขานำเสนอของเขานะครับแบงค์ยอดแหลมสี่คูณสี่นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นเต้าเดิมของรถที่เขาวางมานะแบงค์บอกตัวนี้ไม่ต้องเอาออกพี่กบนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่า เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ก็ไม่ได้เกะกะไม่ติดอะไรแล้วก็ที่สำคัญก็มองดูแบบบึกบึนด้วยนะครับอ่าแบงค์ก็ไม่ได้เอาออกนะครับถึงแม้จะทำเป็นสปริงแบงค์ก็ไม่ได้เอาออกก็ถือว่าโอเคครับนะครับเพิ่มความแข็งแรงของฐาน อ่าคัสซีช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวมองดูด้านข้างนะครับพี่กบพามาดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆสังเกตรถนะ
ยางสามสิบเจ็ด
แล้วน้องเขาก็มีการปาดซุ้มนะครับซุ้มหน้าซุ้มหลังโดยการที่ที่น้องเขาทำมาอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะเพื่อจะรองรับ body รถที่เตี้ยลงมานะครับเห็นไหมครับคันนี้ถือว่าพี่พี่กบว่ามันลงตัวนะลงตัวก็คือไม่ได้ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับแล้วก็ เวลาเราไปเล่นเงี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวใต้ท้องมันติดอะไรมากมายนะครับเห็นไหมครับ ช่องยืดยุบนะครับมีให้ประมาณ ห้าหก นิ้วนะครับ ไม่ต้องกลัวติด body หรือว่าติดโป่งข้างนะครับเพราะว่ามีการปาดมาแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ น้องเขาก็นั่นแหละเขาดูคลิปพี่กบนั่นแหละครับเขาก็ไปปงไปปาดมานะครับก็ถือว่าน้องเขาก็ ต้องศึกษาก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยข้างหลังเขาก็ปาดนะครับเห็นไหมและที่สำคัญคันนี้น้องเขาปาดอ่าเขาเรียกเขาตัดกระบะมาถือว่าลงตัวนะพี่กบว่ามันไม่ไม่ได้สั้นจนเกินไปนะครับก็เหมาะ เหมาะกับออฟโรดสายแบบ ไม่ได้กุ้นกันเกินไปนะครับอย่างน้อยกระบะก็ยังพอที่จะเก็บข้าวเก็บของนะครับกรณีถ้าเราไปท่องเที่ยวแคมป์อะไรเงี้ยก็ยังบรรทุกสัมภาระได้นะครับอ่าอย่างไรพี่กบถามว่าปาดเยอะไหมนะครับแบงก์ก็บอกพี่เขาปาดมาไม่เยอะนะครับแต่โดยรวมแล้วก็มองว่าถือว่าเข้ากับยางสามสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ส่วนเรื่องแม็กนะครับแม็กก็ถือว่าลงตัวนะครับ อย่างด้านหลังเนี่ยนะครับเพื่อนๆแบงค์เขาก็มีการจัดทรงโดยการจัดแหนบใหม่นะครับแล้วก็ทำตรงเตงให้มันยืด ใหม่นะครับก็คือตรงเตงเอามาเอามาเขาเรียกเอามาบิ้วใหม่แล้วกันนะครับตรงเตงที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชงโชคเนี่ย ก็เป็นโช้คที่น้องเขามีอยู่แล้วนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ซิก นะครับสำหรับโปรคอมนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสุดนะครับตัวนี้ในรุ่นนะครับ ก็แบงก์ก็มาจัดสีให้ใหม่นะครับตัวนี้เป็นโปรคอมนะโทษทีโทษทีเป็นโปรคอมนะครับอ่า เอ็ม เอ็กซ์ ซิก เนาะอ่านะครับ ก็เป็นโช้คที่มีคุณภาพแล้วก็ยังใช้ดีจนทุกวันนี้นะครับปรับได้ถ้าพี่กบจำไม่ผิดน่าจะ จะเก้าหรือสี่หรือห้านี่แหละนะครับถ้าผิดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับก็คานหลังนะครับยังใช้คานเดิมนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้ววีโก้นะครับ ใช้คานเดิมได้ถ้าเป็นวีโก้โฟวินนะครับเพราะตัวนี้จะมีตลับลูกปืนนะครับ อ่าสองตลับ ต่อข้างนะครับเพื่อนๆคล้ายๆ วี เอ็กซ์ แตกต่างกันตรงที่ว่ามันไม่ใช่เป็นเพลาลอย วี เอ็กซ์ แค่นั้นเองแต่ความแข็งแรงถือว่าใช้ได้ครับ คานหลังคานวีโก้เดิมนะครับความกว้างเท่ากับ วี เอ็กซ์ นะครับก็สามารถที่จะประหยัดงบนะครับอย่างอันนี้ก็ น้องก็ใช้โช้คเดิมนะครับแหนบก็แหนบเป็นแหนบแต่งนะครับรู้สึกจะเป็นแหนบอ่า แหนบแต่งนะครับของจิงโจ้นะครับ แล้วก็มีการแบงค์เขาก็จัดชักออกนะครับเพื่อให้รถมันเตี้ยลงนะครับทำเต้าเต้าให้มันเตี้ยลงนะครับ อ่าชักออกไปหลายเต้าหลายหลายคือแหนบตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งนะครับพอชักแล้วก็จะนิ่มนะครับ แล้วก็มีการวาง โช้คเป็นตัว A นะครับโช้คที่มีอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือการการประหยัดงบนะเพื่อนๆนะใครที่มีอยู่แล้วอย่างคันนี้นะครับก็ถือว่าทำแค่ช่วงหน้าช่วงหลังก็มาบิ้วนิดหน่อยนะครับปรับให้เข้ากับสรีระของตัวรถนะครับ อ่าก็เดี๋ยวเนี่ยครับพี่กบก็ถามตามสไตล์พี่กบนะถามแบงค์เป็นยังไงนู่นนี่นั่นแบงค์อธิบายไปแต่มันไม่ได้ยินเสียงอะพี่กบก็พากให้ฟังแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่พี่กบมองว่าลงตัวนะครับแล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไปไม่สูงจนเกินไปกำลังดีกำลังเหมาะนะครับอย่างน้อยเวลาเราไปลุยเนี่ยเราก็ไม่ต้องพะวงเรื่องช่วงล่างสักเท่าไหร่นะครับยุบได้ประมาณ ห้านิ้ว สี่ถึงห้า นิ้วนี่ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆนะนะครับ บอดี้ก็จะสั้น ไม่ได้สั้นจนเกินไป ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับ ตัวนี้เขาก็ใช้ของเดิมมาบิ้วเอานะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ อะไรประหยัดได้ <laughs> ก็ประหยัดนะครับเพื่อนๆ ก็ก็ถือว่าโอเค ลงตัวครับ ลงตัวสวยครับ ตัวจริงเพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆจะชอบนะครับ อ่าพี่กบก็ให้แบงค์เขาเปิดฝากระโปรงฝากระโปรงหน่อยนะครับ ก็มีการติดตั้ง winch หนึ่งตัว มีการปาดนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มิติรถมิติ winch เนี่ยมันเข้าไป จะได้ไม่ออกยื่นออกมามองเทอะทะนะครับ อ่าคันนี้ก็เครื่องเขาน้องเขาก็ทำมาเต็มเต็มระบบแล้วนะเพื่อนๆ ก็ตามสไตล์รถ นั่นแหละครับ ทั่วไปรถซิ่งรถอะไรเงี้ยนะครับ ติดตั้งเทอร์โบ มีการ remap มีการเปลี่ยนโบงอ่าอินเตอร์หน้าหัวฉีดประมาณนี้ครับ ลากยาง สามสิบเจ็ด นิ้วสบายนะครับ สบาย คันนี้อ่าถ้าจำไม่ผิดนะเฟืองพี่ไม่แน่ใจนะครับอ่าไม่แน่ใจแต่ไม่ไม่น่าจะเป็นน่าจะเป็นเฟืองเดิมนะนะครับ อ่าพี่ก็ถามน้องนะครับ เป็นไงเดี๋ยวเราไปลองกันไหมอะไรประมาณนี้นะครับ น้องบอกพี่กบพี่กบลองเลยไม่เป็นไรนะครับ พี่อยากให้เจ้าของลองจะได้รู้ feeling นะครับ ว่าเป็นยังไงว่ามันนิ่งมันโอเคไหมนะครับ แล้วชอบไหมที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วเราไปดูน้องก็ขับกันนะ แล้วก็มีพี่กบขับดูด้วยนะครับ พี่กบขับด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองดูการวิ่งของตัวรถนะครับ แล้วก็อ่า control รถยากไหมกับจากแหนบมาเป็นสปริงมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอ่านิ่มไหมแข็งไหมกระด้างไหมอ่าเนี่ยพี่กบยืนให้ดูนะครับ พี่กบสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ประมาณนี้นะครับ ก้าวขึ้นครับกำลังดีนะครับเนี่ยไม่ได้เตี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้สูงนะครับอ่านะครับก้าวขึ้นกันประมาณนี้นะครับกำลังดีครับ ถือว่าเป็นออฟโรดที่ขึ้นง่ายเอาง่ายๆดีกว่านะครับ คนไม่สูงก็สามารถที่จะอ่าขึ้นได้ง่ายนะครับ ขึ้นได้ง่าย แล้วก็ไม่ได้โยกย่างโป้งป้างนะครับ มองดูหลอนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าคันนี้พี่กบมองแล้วใส่ สามสิบแปดจุดห้า นี่ก็หล่อนะเพื่อนๆเต็มเลยแหละนะครับ โอเค แต่ใช้ของเดิมไปก่อน ไป เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ไปให้น้องเขาลองขับ feeling ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ แบงก์ก็ขึ้นไปนะครับ พี่กบก็นั่งหน้า น้องเขาก็ขับนะครับ รถเขาเองเป็นคันนี้เป็นเกียร์ four wheel ธรรมดานะเพื่อนๆ manual นะครับ เป็นตัว manual น่าจะเป็นปี ศูนย์ห้า นะครับ เพื่อนๆดูหน้าปัดดิ น้องเขาก็ไต่มาใส่มาเต็มระบบแล้วนะ มีทุกอย่าง เอ อาร์ บี นะครับ Air Lock เอ อาร์ บี นะครับ ปั๊มลงปั๊มลม ที่กด winch ที่กดไฟโอ้มีหมดครับ ก็ถือว่ารถน้องก็พร้อมอยู่แล้วนะครับ เขาก็มาปรับเปลี่ยนช่วงล่างให้มัน ดูอ่านิ่มนวลแล้วก็ดูทันสมัยขึ้นนะครับ ไปไปลองกันครับเพื่อนๆ ไปลองกันครับ พี่กบก็พูดใส่ในคลิปนี่แหละครับแหมเสียดายนะครับ ไม่ได้ยินเสียง แต่ก็มีการสอบถามน้องตลอดนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเราก็ให้เจ้าของเขาลองเนี่ยเราจะได้รู้ feeling ว่าน้องอ่าเขาชอบไหมรถมันเป็นยังไงนะครับ จากการที่พี่กบนั่งนะครับอ่าเดี๋ยวมีพี่กบขับด้วยนะพี่กบนั่งเนี่ยในการลองรถอ่าหนึ่งยูเทิร์นนะครับแล้วก็ลองรถกับถนนที่ต้องบอกว่าใครมาลองรถถนนเส้นนี้นะครับจะรู้เลยว่า <laughs> ถนนเส้นนี้นะครับ มันค่อนข้างจะกระด้างนะครับแล้วก็กระโดดนะครับแต่น้องก็บอกว่าตั้งแต่อ่าแค่ feeling นะครับออกตัวเนี่ยพี่กบว่าคือคือ concept ของเครื่องเขาได้อยู่แล้วครับเพื่อนๆนะครับมันก็เหมือนกับวิ่งสบายๆนะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวก็จะมีการถามเป็นไงอ่า feeling เป็นยังไงน้องเขาบอกโอ้พี่สิ่งที่ได้มาคือความนิ่มนะครับ แล้วก็อ่า ก็พี่กบก็ถามอีกว่าแล้วการขับเนี่ยมันเป็นยังไงพี่กบลองให้น้องเขาซัดโค้งนี้นะนะครับโค้งเนี้ยนะครับถือว่าเป็นโค้งปราบเซียนอยู่นะนะครับเนี่ยซัดไปเลยครับอ่าเดี๋ยวขากลับนี่ให้ซัดเต็มที่นะครับ โค้งนี้โค้งปราบเซียนนะเพื่อนๆต้องบอกนะครับสำหรับโค้งตรงนี้นะ ถามว่าน้องเป็นยังไงบ้างน้องก็บอกว่าโอเคนะครับสังเกตจากน้องขับมือเดียวนะเพื่อนๆนะครับในการ control รถเป็นยังไงนะพี่กบถามนะครับ น้องเขาบอกโอเคพี่นิ่มครับนิ่มจนเกินไปด้วยซ้ำไป <laughs> น้องเขาบอกนะครับแต่มันก็ไม่ได้โยนนะเพื่อนๆพี่กบนั่งเนี่ยรถไม่ได้โยนนะครับรถก็ถือว่าเอ้ยมันนิ่มดีเว้ยนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูหนึ่ง ยูเทิร์นนะครับส่วนเรื่องอ่ากำลังของรถกับกำลังของยางกับอัตราทดเนี่ยถือว่าโอเคนะครับขับสบายๆรอบเครื่องไม่สูงนะครับจากสังจากที่พี่กบนั่งนะนะครับแล้วก็ลองดูเนี่ยก็ถือว่าไม่สูงนะครับ เดี๋ยวเรามายูเทิร์นยูเทิร์นนี้นะครับแล้วก็จะกลับไปโค้งเมื่อกี้เนี่ยที่พี่กบบอกโค้งปราบเซียนนะครับไอ้ช่างแบงค์มันก็ยุอย่างเดียวเพื่อนๆพี่ซัดไปเลยซัดไปเลยพี่กบก็บอกน้องน้องยกไว้ยกไว้เพราะตรงนี้มันเป็นโค้งปราบเซียนนะครับเพราะรถรถออฟโรดและที่สำคัญเรายังไม่ชินรถแล้วมันเป็นรถสปริงมันค่อนข้างจะนิ่มนะครับอ่านะครับเดี๋ยวดูครับพี่กบบอกให้ซัดไปเลยนะครับยัดเข้าไปนะครับให้ลองมันต้องลองให้รู้นะครับมันจะได้รู้ว่าช่วงล่างมันเป็นยังไงประสิทธิภาพมันเป็นยังไงกับการวิ่งบนถนนนะนะครับสำคัญนะครับรถออฟโรดนะครับวางสปริงเนี่ยถ้าวิ่งบนถนนแล้วเราขับสบายเนี่ยเราจะมีความสุขนะครับแล้วก็สามารถที่จะขับเดินทางไกลๆได้ไม่เหนื่อยอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูสังเกตน้องก็ขับมือเดียวนะนะครับอ่าจะถึงโค้งปราบเซียนแล้วนะครับไอ้แบงก์ก็บอกว่าซัดไปเลยพี่พี่กบบอกยกยกยก <laughs> นะครับเพราะรถเรารถสูงนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับสาดโค้งสบายๆเพื่อนๆนะครับอย่างเงี้ยสาดโค้งแบบถือว่าขับสบายอะนะครับขับไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ ถือว่าจังสังเกตจากที่พี่นั่งแล้วก็ถามน้องเขานะครับว่าเป็นยังไงนะครับน้องเขาก็บอกโอเคพี่ก็ถือว่าขับง่ายนะครับ ไม่แวบนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันนิ่มมันนิ่มจนเกินจนเกินไปด้วยซ้ำไปน้องเขาก็เลยบอกเขาไม่เคยขับรถนิ่มอย่างนี้ไงเพราะปกติรถแหนบเนี่ยมันจะ กระดกกระดากกระดกกระดากใช่ไหมแต่เนี้ยมันนิ่มมันนิ่มจนแบบ นิ่มจนแบบเออมันก็นั่งสบายเว้ยพี่กบพี่กบนั่งนะพี่กบว่าเออมันก็นั่งสบายดีนี่หว่านะครับ ก็เลยนั่นแหละก็ถามน้องกันไปกระเซ้าเย้าแย่กันไปนะครับอืม ก็อย่างเงี้ยเพื่อนๆน้องเขาซัดนะตรงนี้ถือว่าเขาน้องเขาเขาเหยียบเต็มที่อ่ะพี่ให้พี่ให้ซัดเลยพี่อยากรู้ไงพี่จะได้รู้ว่าไอ้เจ้าของไอ้คนทำมันอยู่ด้วยมันจะได้เออถ้าไม่ดีก็บอกมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ ก็หนึ่งยูเทิร์นเนี่ยก็ถือว่ารู้เรื่องแล้วเพื่อนๆสำหรับถนนเส้นนี้นะนะครับว่าการทรงตัวเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยูเทิร์นเนี่ยพี่กบก็ก็ก็จะลองขอขอลองหน่อยนะครับจากตรงนี้ไปร้านช่างแบงก์ก็น่าจะประมาณ ประมาณ หลายหลายร้อยเมตรอยู่นะครับ น่าจะประมาณ เกือบเกือบกิโลละประมาณนี้ครับ ก็ถึงครึ่งกิโลได้ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าจริงๆลองรถนะมันรู้แล้วเพื่อนๆขับทางตรงถ้ามันไม่แวบนะครับไม่แวบไม่กระด้างไม่กระเด้งสำหรับ
สำหรับสปริงนะ
ว่า ความส่วนตัวพี่ถือว่าโอเคครับ จากจากที่ลองขับดูนะครับจากที่ลองขับดูนะครับเดี๋ยวพี่กบลองลองขับตรงเนี้ย แล้วก็ลองขับดูเนี่ยพี่กบว่าถือว่าโอเคครับนิ่งนะครับที่สำคัญขับมือเดียวแบบสบายนะครับ ขับมือเดียวสบายครับ อ่า แล้วก็ไม่แข็งไม่กระด้างนะครับอ่าอาจจะ อาจจะ อ่านิ่มไปนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะตรงนี้ช่างแบงค์เขายังปรับโช้คเป็นเป็น standard คือเบอร์สี่อยู่นะครับขยับไปสักสามตำแหน่งเนี่ย ถือว่าโอเคเลยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นเป็นใครที่ขับแหนบนะครับ ถ้าคันนี้มันยังอยู่นะนะครับยังเจ้าของยังไม่ไปก็ลองมาลองได้ที่ช่างแบงค์นะขอช่างแบงค์มาลองนะครับแล้วก็ลองตัดสินใจดูแล้วขอเจ้าของด้วยนะไม่ได้ขอช่างแบงค์ <laughs> นะครับเนี่ยพี่กบขับมือเดียวครับโอ้โหไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเพื่อนๆนะครับอ่านะครับสับหนึ่งสับสองนี่ถือว่าใช้ได้ถือว่าโอเคครับสำหรับกำลังเครื่องกำลังยางแล้วก็ขับง่ายนะครับไม่เหนื่อยนะครับไม่ต้องเลี้ยงพวงมาลัยอะไรประมาณนี้นะครับขับมือเดียวเดินทางไกลเหมาะเลยนะครับเหมาะใครที่ชอบ feel แบบ กูเบื่อรถแหนบแล้วกูมาเอาสปริงมั้งดีกว่าเว้ยเออมาลองคันนี้ดูครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคันนะครับที่ถือว่าลงตัวแล้วก็ช่างแบงค์มันก็จัดให้ตามเจ้าตามใจเจ้าของนะครับตามใจ feeling ของเจ้าของเลยว่าทรงรถแบบนี้นะครับ อ่าไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไปนะครับถือว่าโอเคนะครับพี่กบขับพี่กบถือว่าชอบนะนะครับชอบชอบแล้วก็ อ่าแต่จริงๆก็รักแหนบนะแต่ถ้าเลือกได้ถ้ามีรถก็อยากเปลี่ยนสปริงเหมือนกันนะครับถือว่าชอบนะครับแล้วน้องเขาก็ happy นะครับ happy ก็เป็นอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับที่พี่กบมาเอามาเพื่อเอามาให้เพื่อนๆชมกับอ่าหนึ่งผลงานของช่างแบงค์ยอดแหลม สี่คูณสี่ นะครับก็มีรถเข้ามาทำเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีคันไหนที่มันโอเคเลยพี่กบก็จะมาตามให้เพื่อนๆได้ชมเป็นแนวทางนะครับอ่าชอบไม่ชอบก็อยู่ที่ดุลพินิจและพิจารณาเอานะครับแต่สำหรับช่างทุกคนนะครับที่พี่กบไปถ่ายทำเนี่ยเขามีฝีมือของเขาอยู่แล้วนะครับเราชอบงานช่างไหนเราก็ทำทั้งนั้นพูดคุยกันดูนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับและขอบคุณน้องเจ้าของรถมากๆนะครับซึ่งน้องเขาก็เป็น เอฟ ซี พี่กบอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะแล้วก็ขอบคุณช่างแบงค์นะครับใครที่สนใจเนื้องาน อ่าดีๆนะครับ แล้วก็จัดทรงรถสวยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนเป็นต้องบอกว่าแบงค์มันรับทำหมดนะพี่รับรับจบนะเพื่อนๆ ไม่ว่าตั้งแต่ล้อยันยางช่วงล่างกันชนคัสซีท้ายเรียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถติดต่อช่างแบงค์ได้นะครับ พี่กบทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ก็โทรสอบถามดูนะครับ ชอบรถแบบไหนก็ลองติดต่อพูดคุยนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ตกลงกันดูนะครับ จะสูงจะต่ำนี่อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรนะครับออฟโรดนะครับ ช่างแบงค์มันก็สามารถที่จะจัดให้ได้และที่สำคัญก็คุยกันนะครับว่าชอบรถแบบไหน อย่างเจ้าของเนี่ยเขาก็คุยกับช่างแบงค์นะครับว่าเขาชอบรถทรงแบบนี้ประมาณนี้มีรูปให้ดูมีทรงให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับ แบงค์มันก็จัดแบงค์มันก็ทำทำทำตามใจเจ้าของนะครับและเรื่องราคาก็คุยกันดูสำหรับเบอร์โทรช่างแบงค์ก็เบอร์นี้นะครับสำหรับเพจก็เพจนี้ติดต่อสอบถามพูดคุยกันดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมแนวทางสำหรับวีโก้สายหมอบแต่ไม่หมอบมากนะครับ หมอบกำลังดีนะครับ ใครที่มีนะครับ ก็คันนี้พี่ถือว่าหล่อนะครับตอนชงชนก็เท่นะครับ แบงค์มันก็จัดให้ถือว่าลงตัวนะครับ ลงตัวนะครับ และที่สำคัญขับสบายขับนิ่มนะครับ ไม่กระด้างนะครับ แล้วก็ไม่ย้วยไม่ยวบ แล้วก็ไม่วอกแวกนะครับ ถือว่าขับนิ่ง เดินทางไกลเนี่ยสายออฟโรดที่ชอบแบบ feel กูจะขับออฟโรดแบบจังหวัดไหนกูก็จะออฟโรดไปเนี่ยทำ step เนี้ยเพื่อนๆจะขับสบายนะครับ ไม่กระโดดไม่กระเด้าไม่กระเด้งโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้พี่กบด้วย ขอบคุณน้องเจ้าของรถนะครับ แล้วก็ขอบคุณช่างแบงค์มากนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ